อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่มันพี่เอกนี่นามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
แก ฉันว่านะถือถุงน้ำแข็งมาแบบเนี้ย แสดงว่าก็น่าจะเป็นแค่คนส่งน้ำแข็งละแก
แล้วพวกเธอมาทำอะไรที่เนี่ย
ก็ฉันได้ยินมาจากยายสร้อยนี่แหละ ว่าบริษัทตันเอกนาที่เขาผลิตน้ำแข็งด้านหน้าเขาเปิดรับพนักงาน ฉันก็เลยจะมาสมัคร
คนส่งน้ำแข็ง
ไอคนส่งน้ำแข
คน็ส่งน้ำแข็ง
ง
นี่นายเป็นคนส่งน้ำแข็งในโรงงานฉัน แล้วทำไมปล่อยให้ตัวเองมานอนป่วยอยู่ข้างทางแบบนี้
ขอโทษทีนะครับเท่าแก่ ไม่คิดว่าอาการผมมันจะหนักขนาดนี้ครับ กะว่า ไปส่งน้ำแข็งร้านป้าพรมเสร็จแล้วเนี่ยว่าจะเข้าไปลาเท่าแก่ที่โรงงานสักครึ่งวันนะครับ
ไม่ได้ เป็นคนส่งน้ำแข็งโรงงานฉัน เรื่องสุขภาพมันต้องมาก่อน ถอดชุดมา
อะไรนะครับเท่าแก่ เท่าแก่จะไล่ผมออกเหรอครับ
ฉันไม่ได้ไล่นายออก ฉันจะไปส่งน้ำแข็งแทนนายเอง
ส่งน้ำแข็งแทนผม ไม่ได้นะครับเท่าแก่เท่าแก่ไปถึงเจ้าของโรงงานน้ำแข็งอ่ะจะมาส่งน้ำแข็งแทนผมแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะครับเดี๋ยวผมไปส่งเองดีกว่าครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันมีให้นายเลือกสองทาง ระหว่างนายจะลั้นไปส่งน้ำแข็ง แล้วตกงานถูกไล่ออก หรือนายจะให้ฉันไปส่งน้ำแข็งแทนแล้วนายกลับไปพักผ่อนแล้วมีงานทำ นายเลือกเอา
ก็ได้ครับ
ชวิน ช่วยพาแม็กไปหาหมอหน่อย เสร็จธุระแล้วเนี่ยกลับไปรับผมที่ร้านแม่พรม
จะมาอุดหนุนใหม่นะแม่ยะ
มาแล้วครับน้ำแข็งมาส่งแล้วครับ
เอาเข้ามาเลยเทใส่นี่ลูก นี่พนักงานส่งน้ำแข็งคนใหม่เหรอ แล้วเจ้าแม็กคนเก่าละหายไปไหน
อ๋อคนส่งคนเก่าไอ้เจ้าแม็กล่ะครับมันไม่สบายผมก็เลยมาส่งแทน
เอาป่วยซะแล้ว เจ้าแม็กนะมันขยันนะแล้วแกนะคนงานใหม่เนี่ยจะขยันเหมือนเจ้าแม็กไหมเนี่ย
ก็ขยันสิครับป้าไม่ขยันผมจะมาส่งน้ำแข็งให้ป้าทันเวลาเหรอครับ
ขยันนะดีแล้ว เจ้าของโรงงานนะเขาจะได้รักเห็นเจ้าแม็กนะมันเคยเล่าให้ฟังว่าเจ้าของโรงงานนะใจดีมาก เวลามันเอาน้ำแข็งมาส่งป้านะ เจ้าของโรงงานนะก็แถมให้ครึ่งถุงทุกครั้งเลยให้ฟรีอ่ะ ป้านะจำแม่นเลยนะ เจ้าของโรงงานน้ำแข็งตันเอกนาเนี่ยใจดีสุดๆแต่ป้านะไม่เคยเห็นหน้าเขาหรอก อยู่กับเขาก็ต้องขยัน รู้ไหมเขาจะได้เอ็นดูเจ้าแม็กมันขยัน แล้วก็ค่าน้ำแข็งอะวางบิลไว้นะ เจ้าแม็กมันบอกว่าเจ้าของโรงงานอะก็ให้มาเก็บทุกสิ้นเดือน
ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับป้า
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่มันพี่เอกนี่นามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
แก ฉันว่านะถือถุงน้ำแข็งมาแบบเนี้ย แสดงว่าก็น่าจะเป็นแค่คนส่งน้ำแข็งอะแก
แนน น้ำอิง สร้อย
จำฉันได้ด้วยเหรอ ฉันก็จำได้นะว่าตอนเด็กๆเนี่ยบ้านเราอยู่ใกล้กัน เคยเล่นด้วยกันบ่อยๆอะตอนเด็กๆพวกเราสองคนน่ะชอบเล่นแต่ตุ๊กตาไฮเอ็นเล่นแต่ของดีๆ เล่นบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนพี่ชอบเล่นเป็นอะไรนะ ชอบเล่นเป็นคนส่งน้ำแข็งไง
นั่นน่ะดิแก สงสัยจะเอา inspiration จากอดีตมาถึงปัจจุบันเลยอะ คนส่งน้ำแข็ง
ไอคนส่งน้ำแข
คน็ส่งน้ำแข็ง
ง
นี่ ยายอิงยายแนน แกจะไปว่าพี่เอกแบบนั้นเขาทำไม
นี่ยายสร้อย แล้วแกยุ่งอะไรด้วยฮะอ๋อฉันจำได้แล้วแนน ตอนเด็กๆเนี่ยฉันจำได้นะว่าพี่เอกอ่ะเขาชอบเล่นเป็นคนส่งน้ำแข็ง ส่วนเธอก็ชอบเล่นเป็นแม่ค้าร้านข้างๆ ชอบเล่นเป็นคนซื้ออ่ะ สงสัยจะเข้าใจกันมั้ง
แล้วพวกเธอมาทำอะไรที่เนี่ย
ก็ฉันได้ยินมาจากยายสร้อยนี่แหละ ว่าบริษัทตันเอกนาที่เขาผลิตน้ำแข็งด้านหน้าเขาเปิดรับพนักงาน ฉันก็เลยจะมาสมัคร
ใช่ บริษัทตันเอกอนาเขาประกาศรับผู้จัดการอยู่อ่ะ ให้เงินเดือนต้อง60,000พวกฉันสามคนก็เลยกะจะมาลองสัมภาษณ์ดูอ่ะ
แสดงว่าพวกเธอก็สนใจเรื่องน้ำแข็งนี่
ไม่ ฉันอะไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องน้ำแข็งทั้งนั้น แต่ที่ฉันมาสมัครงานอะเพราะฉันชอบความเย็น ฉันชอบไอ้น้ำแข็งเย็นๆอะฝ่ายผลิตอะฉันไม่มีทางไปเหยียบเด็ดขาดอ๋อแล้ววันไหนนะที่ฉันอยากกินน้ำแข็งใสอะนะ ฉันก็จะใช้ให้แม่บ้านทำให้ฉันกินทุกวันเลย
ถูก ฉันเองก็ไม่ได้อยากจะมาทำหรอกนะไอ้บริษัทเนี่ย แต่ว่าบริษัทที่ฉันทำอยู่เนี่ยเขาส่งฉันมาเป็น spy ต่างหาก ให้มันล้วงข้อมูลล้วงความลับของที่เนี่ยไปขาย และเขาบอกว่าเขาจะให้เงินฉันอะหลายแสนเลยนะ ถ้าฉันได้เงินก้อนจากที่เนี่ยฉันก็จะชิ่งเลยค่ะดู
สร้อยล่ะ
เออคือใช่ค่ะสร้อยสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะพี่เอกพอดีว่าตอนเด็กๆเนี่ยยายของสร้อยเขาขายน้ำแข็งใสนะคะแล้วก็ยายเนี่ยให้สร้อยช่วยขายทุกวันเลยค่ะสร้อยก็เลยสนใจเรื่องนี้แล้วอีกอย่างเนี่ยสร้อยก็รู้ว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยจะต้องได้ทานน้ำแข็งที่ดีแล้วก็สะอาดเท่านั้นค่ะพี่เอก
เอ๋
ฉันพอจะรู้ว่าใครน่าจะได้งานที่นี่อะนะ
แหมทำเป็นพูดว่าใครจะได้คิดว่าแกเป็นใครเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตอย่างนั้นเหรอ
ฉัน คิดว่าสร้อยอ่ะน่าจะได้ตำแหน่งผู้จัดการที่นี่มากกว่านะ
นี่ไอพี่เอกพี่เอาสมองส่วนไหนคิดแล้วก็มีสิทธิ์อะไรมาตัดสินผู้ฉันฮะ
นั่นน่ะดิอุ๊ยแก นั่นมันถุงน้ำแข็งตันเอกอนานี่ แสดงว่าพี่เอกก็คงเป็นได้แค่คนส่งน้ำแข็งที่บริษัทนี้ใช่ปะ ฉันนึกอะไรออกแหละถ้าฉันได้เป็นผู้จัดการที่นี่นะจะไล่พี่อะออกคนแรกเลย
แล้วเธอล่ะน้ำอิง เธอจะทำไงกับฉัน
ไม่น่าถามนะพูดจาเกะกะขวางหูขวางตาฉันแบบเนี้ยฉันจะเอาน้ำแข็งปาหน้าพี่เลย
แล้วสร้อยล่ะ จะทำเหมือนสองคนนี้เปล่า
สร้อยจะไปทำแบบนั้นกับพี่เอกได้ยังไงล่ะคะพี่เอกเนี่ยน่ารักกับสร้อยตั้งแต่เด็กๆเลยนะอีกอย่างสร้อยทำได้ก็แค่ตั้งใจทำงานเท่านั้นล่ะค่ะ
งั้น ฉันขอประกาศเลยแล้วกันนะ ว่าคนที่จะได้เป็นผู้จัดการโรงงานน้ำแข็งที่นี่เนี่ย ก็คือสร้อย
หมายความว่าไง
คุณเอกอนันต์ครับผมมารับแล้วครับ
คุณเหรอ นี่คุณเป็นใครอ่ะทำไมต้องเรียกเขาว่า คุณเอกด้วย
ผมก็ต้องเรียกเขาว่าคุณเอกสิครับ เพราะเขาเป็นเจ้านายของผม คุณเอกเนี่ยเขาเป็นเจ้าของโรงงานผลิตน้ำแข็งตันเอกนานะครับ
เจ้าของเหรอ
ใช่ครับ คนนี้แหละครับ เจ้าของโรงงานตันเอกอนาอ่ะงงเหรอครับ โรงงานตันเอกอนา ลองผวนสิครับ ตันเอกอนา ตราเอกอนันต์ คุณเอกเนี่ยเขาชื่อว่าคุณเอกอนันต์ เอกอนันต์ ตันเอกอนา ตราเอกอนันต์ เจ้าของโรงงานครับ
นี่พี่เอกนี่พี่เป็นเจ้าของโรงงานเหรอ
ทำไม รู้แล้วถึงกับอึ้งเลยเหรอ ฮะ
ฉันไม่ได้อึ้งเอ้าฉันว่าแล้วตอนเด็กๆอ่ะพี่ชอบเล่นเป็นพ่อค้าขายน้ำแข็งใช่ไหมโตมาพี่ได้เป็นถึงเจ้าของโรงงานเลยนะ พี่นี่เก่งจริงๆเลยอ่ะเป็นรุ่นพี่ต้นแบบให้พวกฉันเลย
นั่นนะสิเป็นถึงเจ้าของโรงงานแล้วก็ยังรูปหล่ออีกด้วยอะนะ
จิ้มลิ้มเนาะ
พี่เอกเราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันน่ะพี่รับฉันเข้าทำงานนะ
เลิกสตอ ฉันไม่มีทางรับคนอย่างพวกเธอเข้าทำงานที่โรงงานฉันหรอก และอีกอย่างหนึ่ง เธอเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำงานที่นี่นี่ เธอแค่ต้องการจะมากินน้ำแข็งใสฟรี ส่วนเธอน้ำอิง เธอนี่มันร้ายเหมือนหน้าตาเธอเลยนะ ก็จะมาล้วงความลับบริษัทของฉันไปขาย ฉันถามจริงเหอะ ฮะบริษัทฉันมันมีความลับอะไร ให้เธอมาล้วง แหล่งต้นน้ำเหรอ หรือว่าความเย็นของน้ำแข็งฮะพฤติกรรมเธอแบบนี้เนี่ยฉันแจ้งตำรวจได้เลยนะจะบอกให้ สร้อย ส่วนเธอมีความตั้งใจที่จะทำงานที่นี่ เอาเป็นว่าฉัน รับเธอเข้าทำงานนะ แล้วก็ ฉันจะสตาร์ทเงินเดือนให้เธอ100,000 บาท
100,000ได้ไงอ่ะไหนบอกว่าให้แค่60,000ไง
ก็ฉันหมั่นไส้ไง แล้วต่อจากนี้ไปนะ ฉันจะให้ชวิน เป็นคนขับรถให้เธอ เธอไปกับชวินแล้วไปทำสัญญากันที่โรงงานได้เลยนะ ส่วนเธอสองคนก็ตกงานไปเลยนะ ไปสร้อยขึ้นรถ
พี่เอกเราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะพี่ สร้อย พี่เอกเราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะพี่ สร้อยเราเป็นเพื่อนกันนะสร้อยสร้อย
ซอยแกบอกให้เขารับฉันด้วยสิ
พี่เอก
ซอยพี่เอกคะหนูเป็นรุ่นน้องพี่นะ
สร้อย
เออซอยซอยซอยช่วยบอกให้หน่อย
สร้อย พี่เอก
เฮ้ยเฮ้ยแก พี่เอกค่ะ